โอเคครับผมการสวัสดีครับวันนี้ผมวอลลอนครับวันนี้ก็จะมาแบบว่าสอนแบบน้องๆหนูๆแบบว่าจีบผู้หญิงใน FiveM นะว่าแบบต้องจีบยังไงแบบว่ามีคารมคมคายยังไงเดี๋ยวผมจัดให้ดูนะเดี๋ยวเอาอีสูตรขาวกันเลยสวัสดีครับ
พี่ไม่
ชื่ออะไรจ๊ะ
ก็ขวัญข้าวจ้ะ
ขวัญข้าว
ใช่
เพราะทำไมชื่อโบราณโบราณ
อ้าวไอ้พูดงี้ชื่อออกจะน่ารักออกโบราณเฉยเลย
น่ารักตรงไหนอะหน้าตาหนูก็ย้อนแย้งแล้วไม่เห็นน่ารักเลยชื่อน่ารักจริงอะแต่หน้าตาไม่เห็นน่ารักเลย
หน้าพี่เหมือนตัวเหี้ยวยังไม่พูดเลย
มึงอะหน้าตาเหมือนตัวเหี้ยอีสัตว์กูตบปากแตก
มึงนั่นแหละอีควายเหี้ยหน้าเหมือนกับควายทีเดียวแล้วมึงด่าผู้หญิงทำไม
เฮ้ยด่าผู้ชายทำไมอีหน้าตัวผู้ อีหน้าตัวผู้
อีหน้าตัวเมีย
อีหน้าตัวผู้
มึงอีหน้าตัวเมียอีสัตว์
ต่อยปากนะ
อ่ะเหอะอีเหี้ย
ต่อยปากนะด่าโหล
ก็ไม่ได้กลัวครับคิดว่ากลัวเหรอ
แบบว่าปากแดงๆเนี่ยเดี๋ยวแต่ผมจะดูดให้ปากดำเลยอะขอดูดปากได้ปะจ๊ะจะดูดให้ดำเลยอะ
ดูดนิ้วตีนไหมพี่
นิ้วตีนหน้ามันเดี๋ยวก็ช้อนหน้าแกงเลย
ไอคือช้อนหน้าแก
ไม่คุยดีๆนะไม่ได้มาจีบดีๆเนี่ย
อ่ะ
ทำไมต้องคุยดีอะ
เอาอีสัตว์สักเรื่องเหอะอีเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้อะไม่รู้จะจีบเธอยังไงอะเธอหน้าเหี้ยเกินอะเอ้ยเธอน่ารักเกินอะ
หน้าหน้ามึงอย่างกับส้นตีนหมายังไม่พูดเลย
ดูไงวะ
ดูงี้แหละ
ใช้ตาหรือใช้ตูดดูวะเหี้ยณเดชน์อย่างกูบอกว่าแบบ <laughs> บอกว่าณเดชน์อย่างกู
ใช้ตีนดู
<laughs> หน้ากูเนี่ยอย่างกับณเดชน์เหมือนปะ
ว่าณเดชน์หลอกกว่าเยอะเลยอ่ะไม่น่าพูดเลยหน้าอย่างกับตัวเหี้ย
ฟังฟังอาจ อาจจะไม่หล่อเท่าณเดชน์แต่ใช้ยาสีฟันคอลเกตที่ณเดชน์โฆษณาเอ้ยลืมไรเหี้ยจะพูด
ยาอ่อนปะเนี่ยเต็มปะเนี่ยไอ้สัส
ก็ใช่ดิเรามันไม่ใช่แบบเด็กอินเลียวของเธอไงเรามันเด็กคาเทียเราไม่ค่อยมีคารมคมคายหรอกเราติดเรื้อนไง
อ่ะฮะ
เข้าใจอ่ะเธอไปอยู่สังคมอย่างนั้นอ่ะเธอก็เลยแบบมาบูลลี่พวกเราว่าแบบเราไม่เฟี้ยวเราอ้องอ่ะ